สวัสดีครับ พบกับ กกต. เชียงใหม่ วันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับหน้าที่ของปวงชนชาวไทยมาฝากครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 50 ได้บัญญัติหน้าที่ของปวงชนชาวไทยเอาไว้ 10 ประการด้วยกันนะครับ เหมือนกับหน้าที่ของเด็กนะ ตอนเด็กๆ เราก็ร้องเพลง เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน หน้าที่ของปวงชนชาวไทยก็มี 10 ประการเหมือนกันนะครับ ประการแรกเลยที่สำคัญในเรื่องของการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติโดยอิสระนะครับ การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นหน้าที่นะครับ โดยอิสระหมายถึงอย่างไร โดยอิสระก็หมายถึงปราศจากการครอบงำนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเหตุผลสำคัญสำคัญอยู่ 4 ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกก็คือเราเลือกเขาเพราะว่าเขาเป็นคนดี มีการศึกษาที่ดี มีผลงานที่ดี มีนโยบายที่ดีนะครับ ประการที่ 2 เราเลือกเพราะว่ามีคนเอาเงินมาให้ เอาทรัพย์สินมาให้ เอาผลประโยชน์มาให้ ประการที่ 3 เลือกเพราะว่ามีคนสั่งให้เลือก และสุดท้ายประการที่ 4 เลือกเพราะว่าเคยมีบุญคุณต่อกัน อุปถัมภ์ค้ำจุนกันมา หรือเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปเลือกผู้แทนที่เป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ แล้วก็ตรงตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ถ้าเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่ามีคนเอาเงินมาให้ เพราะเคยมีบุญคุณต่อกัน หรือเพราะว่ามีคนสั่งให้เลือกเนี่ย เราก็จะได้ผู้แทนที่ไม่ตรงตามความต้องการของประชาชน ผู้แทนท้องถิ่นมีความสำคัญมากนะครับ เขาจะเข้าไปบริหารงบประมาณ ไปดูแลสวัสดิการ สวัสดิภาพ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกันโดยอิสระ เลือกตั้งครั้งนี้ เลือกคนดีไม่ซื้อเสียงครับ